มาคบูชาวันที่พระบรมศาสดาทรงแสดงโอวาทปาติโมกแกเหล่าพระอาหารหันต์พันสองค์ผู้ทรงอภิญญาหลวนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมพทาที่มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายณนะเวรุวันมหาวิหารในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ ดือนสาม มาข้อคุณดามีน้องดวงใจส่งถึงพระชินนาศิลดวงการผ่านไปสองพันกว่าปีลมีลมเย็นเรื่อยมาพระพุทธองค์ได้ทรงประทานโอวาเป็นหลักระสนา สองร้อยห้าสิบโมมาพร้อม